คุณถาวรเสนเนียมอดีตอัยการนะฮะประธานพรรคไทยภักดีซึ่งเป็นหนึ่งในคนที่ออกมาแสดงความเห็นเรื่องนี้ชัดเจน โพสต์เฟซบุ๊กเมื่อคืนที่ผ่านมาฮะ แล้วก็แนบแบนเนอร์ข่าวนะฮะ ที่ทางกทมแถลงข่าวเมื่อวานนี้ นะฮะที่ระบุเลยว่ากทมสั่งหยุดเก็บเงินค่าผ่านทาง นะ ฝ่าฝืนดำเนินการตามกฎหมายทันที แล้วกทมจะทำหนังสือถึงแสนสิริเนี่ยวันนี้นะฮะนี่แนบข่าวมาด้วย
ค่ะคุณถาวรก็เพิ่มเติมนะบอกว่านอกจากจะมีการรื้อด่านเก็บค่าขึ้นสะพาน
นะ
อย่างเดียวแค่นี้ไม่พอนะนี่ต้องชดใช้ผู้ที่ต้องจ่ายเงินมาก่อนหน้านี้ด้วยหรือว่าต้องดำเนินการให้ถูกต้องเพื่อเป็นบรรทัดฐานเพราะว่ากรณีนี้เคยเกิดขึ้นแล้วและถ้าปล่อยปละละเลยอย่างนี้มันจะเกิดขึ้นอีกนะคุณถาวรบอกว่าผมว่าคำสั่งรื้ออย่างเดียวเนี่ยไม่พอครับ
เออ อืมคุณถาวรเนี่ยบอกว่าอย่างนี้ฮะกทมสั่งแสนสิริรื้อด่านเก็บค่าขึ้นสะพาน แสดงความยินดีกับผู้ใช้รถใช้ถนนด้วยนะที่ต้องใช้สะพานนี้อยู่ แต่ ชี้ว่าคนทำผิดเนี่ยนะหากไม่เห็นด้วยให้คัดค้านได้การคัดค้านเป็นการใช้สิทธิ์ ตามที่มีอยู่ในกฎหมาย ทุกคนรู้นะแต่กทมกำลังชี้โพรงให้กระรอก การกระทำผิดของผู้เก็บเงินจากประชาชน โดยผิดกฎหมายกทมว่าไง จะดำเนินงานยังไงกับผู้กระทำผิดคือการกระทำผิดเนี่ยมันสมบูรณ์แล้ว
ค่ะ
มันสำเร็จแล้วนะไอ้เรื่องรื้อเนี่ยส่วนหนึ่งอะอันนั้นถูกแล้ว
ค่ะ
แต่ไอ้การกระทำไปก่อนหน้านี้
ต้องมีคนรับผิดชอบ
มันเป็นการฝ่าฝืนอะนะกทมเองต้องตอบให้ทราบด้วย นะ เพราะถ้ามันไม่เป็นข่าวขึ้นมาไม่มีสื่อนำเสนอเรื่องนี้ไม่มีการแสดงความเห็นเรื่องนี้กันนะ เรื่องแบบนี้มันจะเกิดขึ้นหรือเปล่า ประชาชนที่ต้องจ่ายก็ต้องจ่ายต่อไปถูกไหมนะแล้วคนที่จ่ายยาวนานมาก่อนหน้านี้ใครจะรับผิดชอบทีนี้
ค่ะ
ในเมื่อไม่มีสิทธิ์ไปเก็บตั้งแต่ต้นไง แล้วเก็บมาแล้วไง คุณถาวรเสนเนียมอดีตอัยการนี่เลยบอกว่า กทมถ้าสั่งแค่รื้อเนี่ย มันบอกถึงอะไร นะ ความพยายามค้นหาคำพิพากษามาเผยแพร่กดดันหน่วยงานของรัฐคือกทมจนต้องออกมาตรการสั่งรื้อมาเนี่ยนะแล้วก็หลายคนแสดงความคิดเห็นต่อเนื่องเนี่ย รื้ออย่างเดียวไม่ได้ นะเพราะไม่สามารถไปเก็บผู้ผ่านทางไม่ได้ตั้งแต่ต้นต้องมีคนรับผิดชอบด้วยนี่ประเด็นสำคัญเลย
ค่ะ
แล้วคิดว่าเรื่องนี้จบแบบนี้ไม่ได้ ต้องชดใช้ผู้ที่จ่ายเงินมาก่อนหน้านี้ด้วย ต้องมีคนรับผิดชอบกับการกระทำที่สำเร็จมาก่อนหน้านี้ด้วย ต้องดำเนินการให้ถูกต้องเป็นบรรทัดฐานนะไม่ปล่อยปละละเลย คำสั่งหรืออย่างเดียวไม่พอ ต้องดำเนินการให้ถูกต้องและเป็นบรรทัดฐานครับนะฮะถาวรเสนเนียมฮะ ประธานพรรคไทยภักดีนะ